ทำไมคนที่ทำผิดคดีอาญาส่วนใหญ่ไม่ถูกประหารชีวิตหรอคะ สวัสดีค่ะทนายพราวรวีค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าในคดีอาญาค่ะ มันมีอัตราโทษที่กฎหมายกำหนดไว้ 5 อย่างนะคะ ก็คือประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์นะคะ ซึ่งกฎหมายทั่วไปคือต้องใช้คำว่าลักษณะความผิดทั่วๆไปที่จำเลยกระทำความผิดนะคะ มักจะมีแค่โทษของการจำคุกแล้วก็ปรับค่ะ ส่วนโทษของการประหารชีวิตนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็ต้องเกี่ยวข้องกับการทำให้เขาตาย นะคะ มันถึงจะถึงขนาดที่จะประหารชีวิต แต่ทีเนี้ย คำถามคือแม้ว่า จำเลยจะกระทำความผิดฆ่าคนตาย จะต้องถูกประหารชีวิตให้ตายตกตามกันไปเสมอไปไหมคำตอบคือไม่ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีเหตุแห่งการลดโทษด้วยนะคะ ไม่ว่าจำเลยจะรับสารภาพ จำเลยจะให้การเป็นประโยชน์ จำเลยจะเยียวยาค่าเสียหายให้กับทายาทของผู้ตายก็ได้ นั่นแหละเลยเป็นที่มาของว่าทำไมคดีอาญาส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยมีโทษประหารชีวิตนะคะ แม้จำเลยจะกระทำความผิดคือฆ่าคนตายก็ตาม เพราะมันมีบทแห่งการลดหย่อนผ่อนโทษให้นะคะ ดังนั้นคดีอาญาค่ะ ถ้าคุณฟ้องนะ ถ้าคุณฟ้องคดีอาญาคุณต้องมั่นใจแล้วว่าคุณเจตนาจะให้เขาติดคุก หรือได้รับโทษในส่วนอาญาอย่างอื่นนะคะ ถ้าคุณฟ้องอาญาแล้วคุณอยากได้ตังค์ คุณฟ้องผิดจุดนะคะ อยากได้ตังค์ไปฟ้องแพ่งจ้ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ